ท่านผู้ชมมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งชุดประจำชาติหรือว่าชุดอ่าที่ใช้แต่งตัวประจำชาติของสี่ประเทศในอาเซียนเนาะก็คือจะมีไทยลาวกัมพูเชียเมียนมาเนาะเดี๋ยวเราจะพาเบิ่งแต่ละชุดนำกันซึ่งชุดที่หนึ่งนั่นก็คือชุดประจำชาติของประเทศไทยเนาะซึ่งว่าชุดประจำชาติของแต่ละประเทศเนาะก็เจ้าจะถ่ายและก็ใส่ฉากหลังเป็นเมืองหลวงของประเทศเขาเจ้าเนาะซึ่งว่าชุดไทยก็คือนี่เลยจะขึ้นเป็นรูปอ่าผู้ชายกับผู้หญิงเนาะจะเป็นชุดประจำชาติของกระเจ้ากระเจ้าเอิ้นว่าชุดไทยเนาะแต่งตัวใส่ชุดไทยก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีเมืองหลวงของกระเจ้าอยู่ข้างหลังเนาะต่อมาจะเป็นชุดของประเทศลาวเนาะประเทศลาวก็คือนี่เลยซึ่งชุดแบบนี้จะหาเห็นได้ง่ายในช่วงของช่วงนี้เลยเนาะจะเป็นช่วงของการแต่งงานแต่งดองเนาะเจ้าสาวเจ้าบ่าวจะใส่ชุดนี้ที่ว่าอ่าเฮ็ดในงานแต่งซึ่งว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวคนลาวเนาะจะใส่ชุดประมาณนี้ในการแต่งงานนี่เนาะท่านผู้ชมจะเห็นรูปแบบนี้แล้วก็จะมีทางฉากหลังก็จะเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวเฮาเนาะนั่นก็คือเวียงจันทน์ต่อมาจะเป็นเมียนมาเนาะประเทศเมียนมาอ่าจะแตกต่างจากประเทศอื่นๆน้อยนึงเนาะก็คือประเทศเมียนมานี้ชุดก็ จะเป็นถ้าถ้าแบบประเทศลาวของเฮาก็จะคล้ายๆชุดอ่ามงหรือว่าชุดลาวสูงเนาะแต่ว่าซึ่งว่าชุดประจำชาติของเมียนมาเนาะจะแตกต่างก็คือผู้ชายจะมีอันซบอยู่ในหัวเนาะก็คล้ายๆกันกับหมวกเนาะท่านผู้ชมชุดของผู้หญิงเนาะจะเป็นชุดลายซึ่งผู้หญิงเนาะจะเกาผมแล้วก็ใส่เครื่องประดับประดาเนาะท่านผู้ชมและผู้ชายก็นุ่งคล้ายๆอ่าถ้าประเทศไทยเขาเอิ้นว่าผ้าอันผ้าอีหยังกะจุกกระเบนบ่อีหยังนี่แหละเนาะสำหรับชุดผู้ชายก็จะแตกต่างไปหน่อยนึงและภาพข้างหลังก็จะเป็นภาพของอ่าชุดประเทศเมียนมาเนาะแล้วก็ข้างหลังของชุดก็จะเป็นเมืองหลวงของประเทศกระเจ้าเนาะวันนี้เรามาต่อกันที่กัมพูเชียหรือว่าแคนโบเดียเนาะซึ่งว่าชุดของกัมพูเชียก็จะบ่ได้แตกต่างกับชุดอื่นหลายเนาะแต่ว่าจะมีจุดแตกต่างก็คือหนึ่งก็จะใส่สายแอวเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่าเป็นสายแอวทองนี่แหละแต่ว่าแพเสื้อของกระเจ้าเนาะจะเป็นแพบางๆคือแพนุ่งไปงานดองเนาะซึ่งว่าชุดเสื้อผ้าของกระเจ้าจะแตกต่างหลายเติบเนาะก็คือส่วนหลายเขาจะเห็นชุดใหม่เป็นแบบอ่าแพหนาๆเลยนะแต่ว่าชุดตัวนี้จะเป็นแพบางๆเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าผู้ชายก็คืออ่าคล้ายๆกันกับชุดของแต่ละประเทศเลยและด้านหลังของรูปชุดประจำชาติกระเจ้าเนาะก็จะเป็นปราสาทหินซึ่งว่าเป็นเอกลักษณ์ของอ่าประเทศของกระเจ้าเนาะซึ่งว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศกระเจ้าไว้ง่ายซะซึ่งรูปภาพนี้มาจากการโพสต์ของเพจเอเชียสกายไลน์นะท่านผู้ชมได้อ่าซึ่งได้โพสต์แคปชั่นว่าชุดประจำชาติอันงดงามและวัฒนธรรมของประเทศไทยเมียนมาลาวกัมพูเชียเนาะท่านผู้ชม